The word นะครับ What does the word ก็แปลว่านะ does ไม่ต้องแปลนะครับ เป็นกริยาช่วยนะครับ มาช่วยในประโยคคำถาม Word ก็คือคำศัพท์คำศัพท์คำว่า she นะครับนะ stand for นะครับ เป็น phrasal verb แปลว่าแทนค่าแทนที่หรืออ้างถึงนะครับ หน้าที่ สาม ของหนังสือ Say Hello six นะครับ ซึ่งเป็นตำราเรียนวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์ Mac Education ทุกครั้งนะครับที่ขึ้นต้นหน้าคลิปนะครับ โอเคครับ ไม่เสียเวลาเราไปเรียนในหน้าที่ สาม กันเลยนะครับ หน้าที่ สาม นี้คำสั่งใหญ่เป็นคำสั่งที่ สาม เหมือนกันนะครับ บอกว่า talk with your friend talk นะครับ แปลว่าพูด แปลว่าคุยนะครับ with แปลว่าด้วย your แปลว่าของคุณ friend เติม s ก็แปลว่าเพื่อนหลายคน แปลทั้งประโยค talk with your friend ก็คือพูดคุยกับเพื่อนๆของคุณนะครับ หัวข้อย่อย A นะครับ read อ่านนะครับ ask หรือ ask นะครับ อ่านได้สองอย่างนะลูก แปลว่าถาม อ่านว่า answer หรือ answer ก็ได้นะครับ อ่านได้สองอย่าง แปลว่าตอบ uh, Miss Lisa is in homeroom. She is filling out Jen's profile. เอ็ม เอส นะลูกนะ อ่านว่า Miss นะลูกนะ ไม่อ่านว่า Missus นะครับ อ่านว่า Miss เฉยๆนะครับ แต่แปลนะครับ แปลได้สองอย่างนะครับ แปลได้ทั้งนางสาวและก็นางนะครับนะ แปลได้ทั้งนางสาว และก็นางนะครับ แปลได้ทั้งสองอย่างเลยคุณครูไม่ค่อยอยากเขียนกับเมาส์นะครับ เพราะว่ามันเขียนไม่สวยนะครับนะ เอ็ม เอส จุดอย่างนี้นะครับนะให้อ่านว่า Miss นะครับ ไม่ได้อ่านว่า Missus นะครับ Missus เนี่ยแปลว่านาง แต่ Miss แปลได้ทั้งนางสาวและก็นางนะครับ โอเคนะ Miss Lisa นะครับ ก็เราจะแปลว่านางลิซ่าหรือนางสาวลิซ่าก็ได้นะครับ is in นะครับ is ในที่นี้ต้องแปลว่าอยู่ อยู่ใน home room home room นะครับ เป็นคำนามนะครับ แปลว่านะครับ ห้องห้องหนึ่งนะครับ ในโรงเรียนนะครับนะ ไม่ได้แปลว่าห้องของบ้านนะครับนะ ลูกอย่าแปลว่า room แปลว่าห้อง home แปลว่าบ้านห้องของบ้านไม่ใช่นะครับ home room นี้คือห้องในโรงเรียนนั่นเอง คือห้องเรียนนั่นเองนะครับ ห้องห้องหนึ่งในโรงเรียนคือห้องเรียนนั่นเอง ที่นักเรียนมารวมตัวกันประชุมนะครับ หรือครูนัดประชุมก่อนที่จะถึงคาบเรียน เขาเรียกห้องนั้นว่า home room นะครับ หรือเรียกการกระทำเช่นนั้นว่า home room โอเคนะครับ ลูกนะเข้าใจแจ่มแจ้งนะครับ home room home room แปลว่าอะไร แปลยาวนิดหนึ่งนะครับ She นะครับนะนี่ลูกเพิ่งเรียนได้หน้าที่สามนะครับ หน้าแรกๆ คุณครูก็อยากจะสอนให้ละเอียดนะครับ จะได้รู้สไตล์ว่าครูอภินันท์สอนแบบไหนนะครับ คุณครูก็จะถามว่า she ในที่นี้เนี่ยหมายถึงใครนะครับ หรือถ้าจะถามเป็นภาษาอังกฤษก็จะถามว่า what does นะครับนะ what does the word นะครับ what does the word uh, she นะครับ uh, stand for นะครับ stand for หรือถ้าไม่ใช้คำว่า stand for นะครับ ใช้แทนกันก็คือใช้ว่า refer to นะครับอันนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ที่คุณครูต้องการที่จะเน้นให้นักเรียนทราบถึงสองประโยคนี้นะครับนะเวลาถ้าเกิดคุณครูฝรั่งถามนะครับ ถามนักเรียนว่า what does the word นะครับ what does the word ก็แปลว่านะ does ไม่ต้องแปลนะครับ เป็นกริยาช่วยนะครับ มาช่วยในประโยคคำถาม word ก็คือคำศัพท์คำศัพท์คำว่า she นะครับนะ stand for นะครับ เป็น phrasal verb แปลว่าแทนค่าแทนที่หรืออ้างถึงนะครับนะเอาเป็นว่าคุณครูแปลว่าอ้างถึงก็แล้วกันสักคำหนึ่งนะ อ้างถึงมัน refer to ก็เหมือนกันนะครับ แปลว่าอ้างถึงใช้แทนกันนะครับ ระหว่าง stand for นะครับกับ refer to นะใช้แทนกันได้นะครับอ่าเพราะฉะนั้นคุณครูก็อาจจะถามว่า what does the word นะครับ she นะครับ ขีดหน้าขีดหลังนะครับ she stand for หรือ what does the word she refer to นั่นก็แปลว่าคำศัพท์คำว่า she ในที่นี้อ้างถึงใครหรือว่าแทนค่าใคร คือแทนชื่อของใครนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น she ในที่นี้ก็คือลิซ่านะครับ คือคุณครูลิซ่า คุณครูลิซ่า is filling นะครับ ตอนนี้คุณครูต้องการเน้นหลักไวยากรณ์หลาย ๆ อย่างเลยนะครับนะ เพราะว่าเริ่มสอนคลิปแรก ๆ เองนะครับ นักเรียนอย่าเพิ่งเบื่อนะครับนะเออเออกดมาเจอคลิปของครูอภินันท์ทำไมสอนละเอียดถี่ยิบจัง ฉันเรียนอยู่หนูเรียนอยู่แค่ป .หก เองไม่น่าจะสอนละเอียดยิบอย่างนี้ รู้เอาไว้ก่อนดีกว่าดีกว่าไม่รู้นะลูกนะ ฟังไปเรื่อย ๆ แล้วลูกฟังคลิปคุณครูไปสักสิบคลิปเนี่ยรับรองว่าชินนะครับ เพราะครูจะเอาคำเดิมๆเนี่ยไปเน้นอีกทีหนึ่งเวลาเจอประโยคนั้นๆนะครับ She is filling นะครับ เป็น present continuous tense นะครับ คือประธานบวก is am หรือ are บวก verb ing fill แปลว่าเติมนะครับ แต่ในที่นี้คุณครูแปลว่ากรอก ก็ไม่เป็นไรนะครับ หล่อนนะครับหล่อนในที่นี้คือครูลิซ่านะครับหล่อนกำลังเติมนะครับ fill out ก็คือเติมเข้าไปนะครับ เติมเข้าไป เติมอะไรครับ เติม Jane's profile profile นี่จะแปลว่าประวัติโดยย่อก็ได้นะครับนะ มันแปลได้หลายอย่างกำลังเติมประวัติโดยย่อของเจนนะครับ หล่อนกำลังกรอกข้อมูลประวัติโดยย่อของเจน นี่คืออสำนวนการแปลของของคุณครูนะครับของประโยคนี้ ทีนี้มาดูการสนทนานะครับ คุณครูลิซ่าก็เลยถามเจนเลยประโยคแรกนะครับว่า hello what's your name ซึ่งอันนี้เราก็รู้กันดีกันดีนะครับว่าแปลว่าอะไร สวัสดีจ้าหนูเจนนะครับ หนูชื่ออะไรคะนะครับ เจนก็เลยบอก hello my name is Jane นะครับ สวัสดีค่ะคุณครูนะ ก็แล้วแต่จะแปลนะครับคุณครูอภินันท์ก็เขียนไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเจนค่ะนะแต่หนูไม่ได้มากับกับนุ่นกับโบนะ ไม่เกี่ยวนะครับนะเอ้คุณครูเล่นมุกนี้เด็กคงรู้นะครับนะ <laughs> อย่าเครียดนะครับ เรียนภาษาอังกฤษเนี่ยอย่าเครียด คุณครูลิสนะครับ หรือว่าคุณครูลิซ่าถามต่อนะครับ how old are you นะครับ ซึ่งนักเรียนก็ทราบกันดี ก็แปลว่าเธออายุเท่าไหร่แล้วนะครับนะครับ เจนก็เลยตอบว่า I am นะครับ eleven นะครับนะเขียนเลข สิบเอ็ด ลงมาก็เวลาอ่านก็ I am eleven นะครับ ฉันอายุ สิบเอ็ด นะครับ หรือจะตอบยาวๆว่า I am eleven years old ก็ได้นะครับ โทษทีครับ คุณครูลิซ่าถามต่ออีกว่า what's your address นะครับ ก็คือ what is นั่นเองนะครับ อันนี้ไม่ใช่ apostrophe s นะครับ แต่ย่อมาจาก is สถานที่อยู่ของหนูของเธอล่ะอยู่ที่ไหนนะครับ สถานที่อยู่ของเธอคืออะไร คุณครูแปลให้ตามคำศัพท์นะครับนะ address แปลว่าสถานที่อยู่ your ของคุณ is แปลว่าเป็นอยู่คือ เพราะฉะนั้นคุณครูเลยแปลให้เห็นว่า is คือ what อะไรคืออะไร ก็เลยวงเล็บให้นิดหนึ่งว่าอยู่ที่ไหนนั่นเอง ไม่ใช่ว่าถามว่าสถานที่อยู่ของเธอคืออะไรเนี่ยงงนะครับ ภาษาไทยถ้าพูดอย่างนี้นะครับนี่คุณครูเขียนให้ดูนะครับ นักเรียนอย่าไปแปลอ่าอย่างนี้นะครับนะ นี่แปลให้เห็นนะครับ คุณครูแปลให้เห็นเท่านั้นเอง ก็เลยวงเล็บไว้ให้แล้วว่าอยู่ที่ไหน นั่นก็หมายความว่าอยู่ที่ไหนไม่มีไม่มีไม้เอกนะครับนะนะครับ หรือนะครับถ้าจะแปลเป็นไทยให้เข้าใจง่ายก็คือ สถานที่อยู่ของหนูบ้านเลขที่เท่าไหร่ตำบลอำเภอจังหวัดอะไรอะไรอย่างนี้นะครับ หรือรายละเอียดสถานที่อยู่ของหนูคือที่ไหนอ่าเวลาแปลนะลูกนะ แต่คุณครูไม่อยากแปลให้อย่างนั้น เพราะว่าต้องการที่จะแปลให้เห็นคำศัพท์เดิมนะครับ โอเคเข้าใจตามนี้นะ เจนก็เลยบอกว่า my address is นะครับ four hundred sixty-eight เราอ่านเป็น four hundred sixty-eight ก็ได้นะครับนะบ้านเลขที่เนี่ยอ่านเป็นเป็นอย่างนั้นก็ได้ แต่อ่านเป็น four six eight ก็ได้นะครับนะ เพราะมันสามตัวนะครับ บ้านเลขที่ สาม ตัว ก็อ่านเป็น four six eight อ่านไปทีละตัวดีกว่านะครับนะเพชรเกษม Road นะครับ ก็ถนนเพชรเกษมนะครับ บางแคนะครับ นี่อ่านว่าบางแคนะ ก็เขตบางแคนะครับ Bangkok ก็กรุงเทพนะครับรหัสไปรษณีย์ก็ให้อ่านทีละตัวนะครับ อย่าอ่านเป็นหลักหมื่นนะ ให้อ่านเป็น one o นะครับศูนย์นี่ไม่ต้องอ่านเป็น zero นะครับ ในคลิปแรกคุณครูลืมนะครับ บอกเป็น zero ต้องเป็น O นะครับ one o six o o นะครับ รหัสไปรษณีย์ภาษาอังกฤษว่าไงครับลูก postcode นะครับนะเรียนมาจากหน้าที่หนึ่งเพราะฉะนั้นพยายามจำนะครับลูกนะ ว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกอะไรเราจะได้ชินนะครับ postcode นะครับ แปลว่ารหัสไปรษณีย์นะครับนะคุณครูไม่ได้เขียนคำแปลให้นะครับ postcode รหัสไปรษณีย์ทีนี้คุณครูก็ถามต่อนะครับ ต้องการจะกรอกข้อมูลต่อ คุณครูก็ถามว่า what what's your telephone number นะครับ ก็โทรศัพท์เธอนะครับ หมายเลขอะไรนะครับ คุณครูก็แปลให้อย่างนี้เลยนะครับ เจนก็ตอบสั้นๆเลยนะครับ คือบอกหมายเลขมาเลยนะครับ ถ้าตอบยาวก็ my telephone number is นะครับ ก็บอกหมายเลขนี้เข้าไปคุณครูก็บันทึกเอาไว้ แล้วคุณครูก็ถามอีกคำถามสุดท้ายว่านะครับ what do you like to do in your free time? พอมาถึงประโยคนี้นะครับ คุณครูต้องการที่จะสอนเพิ่มเติมคำว่า do ตัวนี้กับ do ตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวนะทำให้หน้าจอเล็กนิดหนึ่งจะได้มีพื้นที่ในการเขียนนะครับ โอเคนะ What do you like to do? คุณครูต้องการที่จะเน้นว่า do ตัวนี้นะครับ มาจากไหนอย่างไรนะครับนะนักเรียนเห็นนะครับ ที่คุณครูวงกลมนี้คือ do ตัวนี้ ให้นักเรียนสังเกตอย่างนี้นะครับ คุณครูไม่สามารถเขียนได้ทั้งหมดนะครับนะ เพราะว่าพื้นที่ก็มีน้อยนะครับ ในการนะครับขึ้นประโยคคำถามด้วย ดับเบิลยู เอช question นะครับ ดับเบิลยู เอช เขาเรียกว่า ดับเบิลยู เอช question นะครับ ตัวนี้นะครับ วันนี้สอนไวยากรณ์ละเอียดเลยนะครับ เพราะว่าเป็นคลิปแรกๆ อยากจะให้นักเรียนรู้รู้สไตล์การสอนของครูอภินันท์นะครับ การขึ้นประโยคคำถามด้วย ดับเบิลยู เอช question นะครับ หรือประโยคคำถามทั่วไปนะครับ ประโยคคำถามทั่วไป หรือนะครับประโยคปฏิเสธนะครับ นะ สามอย่างนี้นะครับ สามอย่างนี้ นะครับ เอาทีละอย่างก่อน ดับเบิลยู เอช question นะครับ มีคำว่า when where why whose who which นะครับ แล้วก็รวมทั้ง how นะครับ how ไม่มี W นำหน้านะครับ แต่ก็ถือเป็น ดับเบิลยู เอช question คำ ดับเบิลยู เอช question นะครับ เขียนเมาส์เขียนยากหน่อย นะครับ จะต้องมีนะครับ verb มาช่วยนะครับ นะ ส่วนมากแล้วนะครับ what เนี่ยจะตามด้วยคำนามก็มีนะครับ เช่น what color สีอะไร แต่ถ้าเป็นตัวอื่นนะครับ who whose which when where why นะ which ก็มีคำนามนะครับ when อย่างนี้นะครับ ไม่มีคำนามตามหลังจะตามด้วยกริยาช่วยเสมอเลย กริยาช่วยตัวนั้นนะครับ จะเอากริยาช่วยเอา verb อะไรมาช่วย นะที่คุณครูต้องการเน้นอย่างนี้นะลูก นั่นก็คือนะครับ verb ในภาษาอังกฤษมี verb to do verb to be verb to have นะครับสาม verb verb to do verb to be นะครับ นะวันนี้นานสอนละเอียดเยอะนะครับนะ verb to have เดี๋ยวพอคลิปหลังๆ แล้วพอลูกเริ่มชินแล้วก็โอเคเลยไม่ต้องเขียนยาว นะครับ พูดถึง ดับเบิลยู เอช question ก่อนนะครับ คุณครูไม่สามารถเขียนลงไปได้นักเรียนฟังอย่างนี้นะครับ ถ้าในประโยคนั้นนะครับนะในประโยคนั้นนะครับ มีคามี verb to be อยู่นะครับ ก็ให้เอา verb to be มาตามหลัง ดับเบิลยู เอช question ได้เลย นะครับ หรือมี verb to have แต่ verb to have นั้นนะครับทำหน้าที่เป็นกริยาช่วยนะครับนะ ก็เอามาตามหลัง ดับเบิลยู เอช question ได้เลย แต่ถ้า verb to have ทำหน้าที่เป็นกริยาแท้ต้องเอา verb to do มาแทน ฟังอย่างนี้ก่อนนะครับ หรืออีกตัวหนึ่งนะครับ นี่โทษทีมี modal verb นะ ถ้ามี modal verb อยู่นะครับ เอา modal verb นะครับ มาตามหลัง ดับเบิลยู เอช question ได้เลย แต่ถ้าเมื่อทั้ง สาม ตัวนี้นะครับไม่มีนะครับ หรือไม่อยู่เขาเรียกว่า verb to have ไม่มี verb to be ไม่อยู่นะครับ พูดเป็นคำกลอนเลย เอา verb to do มาช่วย เพราะฉะนั้นในประโยคนี้นะครับ verb to have ไม่มีนะครับ คือด้านหลังเนี้ยไม่มีคำว่า verb to have อยู่เลย verb to be ก็ไม่มีเลย is am are was were be been ไม่มี modal verb ก็ไม่มีเลย modal verb มีคำว่าอะไรบ้างคำว่า can คำว่า could คำว่า may คำว่า might คำว่า will คำว่า would นะครับ เป็นต้น ไม่มีเลย เพราะฉะนั้นเมื่อ สาม อย่างนี้ไม่มีเอา verb to have ไม่มี verb to be ไม่อยู่เอา verb to do มาช่วย นี่คือ verb to do เป็นกริยาช่วยลูก แล้วไม่ต้องแปลมัน โอเคนะ เพราะฉะนั้น verb to do ตัวนี้ไม่ต้องแปล และมันมาได้อย่างไรก็เหมือนที่คุณครูบอกนะครับ มันไม่มี verb to be อยู่ ไม่มี verb to have ที่เป็นกริยาช่วยอยู่ ไม่มี modal verb อยู่ ก็เลยเอา verb to do มาช่วย หรือถ้าจำสั้นๆ อีกกรณีหนึ่งก็คือในประโยคนี้มีคำกริยาอยู่คือคำว่า like ถ้ามีคำกริยาอยู่นะครับ ให้เอา verb to do มาช่วย ก็ท่องเป็นเป็นคำกลอนเหมือนกัน โอเคนะ เน้นแค่นี้ก่อน เดี๋ยวพอเจอประโยคนี้ทีหลังก็คุณครูก็จะได้เน้นให้ให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เลยแปลว่านะครับ คุณชอบที่จะทำอะไร ในเวลาที่คุณมีเวลาว่างของคุณในเวลาว่างของคุณ ถ้าแปลตามคำศัพท์นะ เดี๋ยวทำให้ใหญ่เองนะครับ คุณชอบที่จะทำนะครับ อ่า เดี๋ยว to ตรงตัวกลางนี้ด้วยนะครับ to ตัวกลางนี้ให้แปลว่าเพื่อที่จะนะครับคำกริยาสองตัวอยู่ติดกันก็คือ like กับ do นะครับ เป็นคำกริยาอยู่ติดกันไม่ได้นะครับ ภาษาอังกฤษต้องมี to คั่น to ที่คั่นนี้นะครับ ให้แปลว่าเพื่อที่จะนะครับนะนี่วันนี้คลิปแรกที่คุณครูสอนก็เลยสอนละเอียดหน่อยนะครับ ให้แปลว่าเพื่อที่จะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็เลยแปลว่านะครับ คุณชอบเพื่อที่จะทำอะไรนะครับ ในเวลาว่างของคุณ เห็นไหมครับเนี่ยภาษาอังกฤษนะ แปลให้ละเอียดทุกตัวอย่างนี้ แต่เวลาแปลเป็นเอาใจความนะครับ เมื่อมีเวลาว่างเห็นไหมครับ เมื่อมาจากไหนไม่รู้ได้ทั้งนั้นนะครับ เมื่อมีเวลาว่างเธอชอบทำอะไร เห็นไหมครับ เวลาแปลแล้วแต่จะแปล แต่คุณครูแปลให้นักเรียนหัดหัดแปลอย่างนี้นะครับ จะได้เก่งภาษาอังกฤษนะครับ เจนก็เลยบอกว่า I like swimming ฉันชอบการว่ายน้ำโอเคนะอ่ะมาต่อครับ Read นะครับ Jane's profile ก็คือให้อ่านประวัติโดยย่อของเจนนะครับ profile นี่คุณครูแปลว่าประวัติโดยย่อก็แล้วกันนะครับของเจน then นะครับแปลว่าหลังจากนั้นหรือและแล้วให้ write ให้เขียน your profile ก็คือประวัติโดยย่อของคุณเองนะครับ ของนักเรียนเองที่เรียนหนังสืออยู่เนี่ยนะครับนะ on workbook นะครับ อาจจะมีหนังสืออีกเล่มหนึ่งนะครับ ชื่อว่าหนังสือ workbook นะครับ ในหน้าที่ สอง ให้นักเรียนไปเขียนในเล่มนั้นนะครับ หรือเขียนลงในสมุดก็ได้นะครับนะ แต่คิดว่าเขียนใน workbook มากกว่า ขออภัยด้วยนะครับแหมคันขึ้นมา เอาเป็นว่าประวัติเจนโดยย่อนะครับ ที่เขาตอบคุณครูลิซ่าไปเมื่อกี้นะครับ สรุปได้ดังนี้นะครับ เดี๋ยวทำให้ใหญ่นิดหนึ่งก็คือ Jane's profile ก็แปลว่าประวัติโดยย่อของเจนนะครับ Jane is eleven years old นะครับ เจนอายุ สิบเอ็ด ขวบหรือ สิบเอ็ด ปีนะครับ Her address is นะครับ สี่สิบแปด เพชรเกษม Road ที่อยู่ของหล่อนคือ สี่หกแปด ถนนเพชรเกษมนะครับ บางแคก็คือเขตบางแค Bangkok ก็คือกรุงเทพนะครับ Postcode นะครับรหัสไปรษณีย์หนึ่งศูนย์หกหกศูนย์ศูนย์ Her telephone number is ก็คือหมายเลขโทรศัพท์ของหล่อนคือนะครับ หมายเลขนี้ She like นะครับ หล่อนชอบ การว่ายน้ำนะครับ แต่คุณครูแปลภาษาไทยแปลว่าหล่อนชอบว่ายน้ำก็จบเลยนะครับ like นะครับที่เติม s เข้ามานี้นะครับจะไม่ดีนะครับนะ นี่เพิ่งเจออีกเหมือนกัน like เติม s เข้ามาเพราะว่าประธานเป็นเอกพจน์บุรุษที่ สาม เอกพจน์บุรุษที่ สาม ในภาษา อังกฤษนั้นมีอยู่แค่ สาม ตัวคือ he she และก็ it นะครับ he she it นะครับนำหน้าประโยคที่เป็นการเล่าเหตุการณ์ทั่ว ๆ ไปนะครับ หรือเป็น present simple tense นะครับก็เรียก กริยาจะต้องเติม s เสมอ โอเคนะครับ วันนี้คุณครูสอนหลักไวยากรณ์แน่นเอียดเลยนักเรียนอาจจะมึน แต่ไม่เป็นไรครับ อย่าตกใจ อย่าตกใจนะครับ ลูกฟังไปเรื่อยๆ และประโยคเดิมๆ อย่างเงี้ย คุณครูก็จะนำมาบอกทุกครั้งเมื่อเจอ นะครับ วันนี้เจอครั้งแรกก็เลย เยอะไปหน่อยนะครับ เอาเป็นว่าจบหน้าที่ สาม ไว้แต่เพียงเท่านี้นะลูกนะ เจอกันใหม่ในหน้าที่ สี่ ครับ สวัสดีครับ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, alright.